ได้ทั้งหมด 39 เนาะลบกันเสร็จแล้ว แสดงว่าพิสัยก็คือ 39 นะคะ เดี๋ยวครูลบออกก่อน เดี๋ยวเราจะได้มาเช็คตรงนี้กัน เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันจะงง ได้พิสัยเท่ากับ 39 ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะต้องหาความกว้างของอันตรภาคชั้น การหาความกว้างของอันตรภาคชั้นก็คือเอาพิสัยนะคะ เอาพิสัย ที่เราหาได้เมื่อกี้เนี่ยคือ 39 นะคะ ลบหารด้วยจำนวนชั้นของอันตรภาคชั้น เมื่อกี้โจทย์กำหนดให้เราหากี่ชั้นคะ 6 ชั้น นี่หา 6 ชั้นนะคะ เราก็เอา 39 ที่เราหาได้นะคะ หารด้วย 6 39 หารด้วย 6 หารกันออกมาได้ 6.5 นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันจะมีจุดทศนิยมนะคะ ให้นักเรียนปัดขึ้นนะคะเป็น 7 ไม่ว่าจะเป็น 6.1 6.2 6.3 นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น 6.5 ขึ้นไป จะจุด 1 จุด 2 จุด 3 นะคะ นักเรียนปัดขึ้นอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่เป็นเศษไง เราจะต้องปัดขึ้นนะคะ ให้มันเป็นความกว้างก็คือ 7 ความกว้างของอันตรภาคชั้นคือ 7 นะคะนี่ ความกว้างของอันตรภาคชั้นคือ 7 ทีนี้เราก็มาเริ่มสร้างตารางนะคะ สร้างตารางแจกแจงความถี่เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก สังเกตนะคะ ตัวแรกจะเป็น 43 ก็คือค่าที่น้อยที่สุด นักเรียนก็นับไปเลย นับนิ้วไปเลย 7 ครั้งนะคะ 43 44 45 46 47 48 49 นักเรียนก็เขียน 43 ถึง 49 เป็นอันตรภาคชั้นที่ 1 49 เสร็จก็มาเริ่ม 50 ก็นับ 50 51 52 53 54 55 56 ก็นับไป 7 นะคะ ก็เป็น 56 แล้วก็มาเริ่ม 57 ตรงนี้ 57 58 59 60 61 62 63 นะคะ ถึง 63 ต่อไปก็มาเริ่มที่ 64 นะคะ 64 65 66 67 68 69 70 นับให้ถึง 7 นะคะ ก็ลงที่ 70 ใช่ไหม เราก็มาขึ้นที่ 71 ก็นับ 71 ไป 71 72 73 74 75 76 77 ก็ลงที่ 77 ต่อไปก็มาเริ่ม 78 นะคะ 78 79 80 81 82 83 84 ก็ลงที่ 84 อันนี้เรียนต้องสร้างขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปดูข้อมูลดิบเพื่อที่จะ เขียนรอยขีด ก็ไปดูช่วงคะแนน คนที่สอบได้คะแนนระหว่าง 43 ถึง 49 มีกี่คน 43 ถึง 49 นักเรียนก็จำไว้ 43 ถึง 49 43 ถึง 49 ลบออกก่อน 43 ถึง 49 43 ถึง 49 1เอาใช้นิ้วก็ได้ 43 ถึง 49 43 ถึง 49 2 43 ถึง 49 3 43 ถึง 49 43 ถึง 49 4 43 ถึง 49 5 6 43 ถึง 49 6 6แล้วใช่ไหม43 ถึง 49นับดูสิ1 2 3 4 5 6 7โอเค7เราก็มาขีดตรงนี้7ขีดขีดตรงนี้7ขีดแล้วก็เขียนเลข7นะคะขีด7ขีดแล้วก็มาเขียนเลข7ต่อไป50ถึง56ตรงนี้นะคะ50ถึง56นักเรียนก็มาดูท่องไว้เปลี่ยนปากสีปากกาก็ได้จะได้ไม่ลืม แดงนะคะ อะไรนะเมื่อกี้50ถึง56 50ถึง56ท่องไว้50ถึง56 1 50ถึง56 50ถึง56 2 3 4 5 6 7 8มี8นะคะ50ถึง56มี8เราก็มาขีด8ขีดอันนี้เขาได้9อ่ะ มีอะไรอีกไหม50ถึง56 50ถึง56 50ถึง56นักเรียน นี่ไง1อัน โอเคครบ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคเราก็มาขีดตรงนี้9ขีดนะคะขีดตรงนี้แล้วก็เขียนเลข9ต่อไป57ถึง63 57ถึง63เปลี่ยนสีปากกานิดนึง เท่าไหร่แล้วลืมแล้ว57ถึง63 57ถึง63 57ถึง63 1 2 3 4 5 6โอเค ได้6ตรงไหมมาดูซิ เขาได้ตั้ง8เนี่ย ทำไมครูขีดได้6เอง57ถึง63 57ถึง63นี่ไง อีกหนึ่งอัน57ถึง63นี่ไงหนึ่งอัน 57 ถึง 63 หมดแล้วลองนับสีเหลืองนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เขาได้เท่าไหร่นักเรียน8โอเคนะคะ ตรงกันแต่ว่านักเรียนต้องดูเองดีๆนะในแบบฝึกหัดมันจะมีให้นักเรียนขีดนะคะอันนี้เราครูจะเช็คความเข้าใจให้นักเรียนเฉยๆต่อไปนะคะจะเป็น64ถึง70 64ถึง70เอาสีเขียว64ถึง70 64ถึง70 1นี่เลย1 2 3 4 5 6 6หมดแล้ว6มาดูสิ เขาได้ตั้ง8 64ถึง70นะนักเรียน64ถึง70 64ถึง70นี่ไง64ถึง70 64ถึง70นี่ไง70โอเคลองนับสีเขียวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8ถูกต้องนะคะได้8ต่อไป71ถึง77 71ถึง77 71ถึง77เปลี่ยนที่ปากกาก่อน71ถึง70เอาสีอะไรสีชมพู1 2 71ถึงเท่าไหร่แล้วเรียนลืมแล้ว71ถึง77 71ถึง77 1 2 3 4 5มี5มาดูซิตรงไหม โอเคมี5นะคะต่อไปอันสุดท้ายมี3ก็คือ78ถึง84มี3ตัวจริงไหมมี80 1ตัว2ตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ตัวโอเค ครบนะคะ อันสุดท้าย78ถึง84มี3ตัวก็ขีด3ขีดแล้วก็เขียนเลข3นะคะเสร็จแล้วตรงช่องรวมนะคะนักเรียนก็เอาความถี่รวมกันว่ามันได้40ไหมนะคะตรงกับที่โจทย์ให้มาหรือเปล่า อันนี้เป็นการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะ แบบเป็นอันตรภาคชั้น ทีนี้ส่วนองค์ประกอบต่างๆ ตรงนี้ครูจะเอาไว้สอนสัปดาห์หน้าก็แล้วกันเนาะ ทีนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด1อัน ในหนังสือเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนให้ทำข้อเดียวนะคะครูจะลดจำนวนแบบฝึกหัดลงนะคะ สงสารนักเรียนรู้สึกว่า ครูจะให้เยอะเกินไปเนาะนักเรียนอาจจะไม่ไหว ทีนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 4.1 นะคะ หน้า 74 หน้าเดียวทำเหมือนเมื่อกี้เลย หาพิสัยก่อน หาพิสัยของข้อมูลก่อนนะคะ หาพิสัยของข้อมูลก่อน แล้วนักเรียนก็หาความกว้างของอันตรภาคชั้น นะคะ ในหนังสือเรียน 4.1 แต่ว่าใน 4.1 นี้มันจะมีช่องหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจุดกึ่งกลางนะคะนักเรียน ก็คือจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนเอา ขีดจำกัดบน บวกขีดจำกัดล่างหาร 2 แล้วก็ตอบ นะคะ มันจะมีจุดกึ่งกลางเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ นิดนึง ในหนังสือเรียนนะคะ เขาให้นักเรียนหาจุดกึ่งกลาง ในแบบฝึกหัดนะจะให้นักเรียน หาจุดกึ่งกลาง นักเรียนเอาขีดจำกัดบนนะคะ บวกกับขีดจำกัดล่างแล้วหาร 2 นี่ค่ะ ก็คือเอา 43 บวก 49 นะคะ เขาจะให้นักเรียนหาเพิ่มนะคะ ก็คือ จุดกึ่งกลาง ปากกาครูนะคะ ไม่โอเคเลย จุดกึ่งกลางเลื่อนไปให้ดูจุดกึ่งกลางนิดนึงมันจะมีจุดกึ่งกลางนี่นักเรียนเอาตัวนี้ก็ได้นะคะ จุดกึ่งกลางให้นักเรียนเอาขีดจำกัด บนกับขีดจำกัดล่างบวกกัน หาร 2นะคะ ก็คือตัวนี้แหละนี่ เอา 30 บวก 39 แล้วหาร 2 นะคะ นี่ 30 บวก 39 แล้วหาร 2 ก็ตอบ 34.5 นะคะ ตัวต่อมาก็เช่นเดียวกัน นี่เอา 40 บวก 49 หาร 2 นะคะ ก็ตอบ 44.5 อันนี้คือจุดกึ่งกลาง ซึ่งนักเรียนจะได้เติมลงในช่องแบบฝึกหัดตรงนี้นะคะ นิดเดียวจุดกึ่งกลาง ก็คือหาง่ายๆเลย ตามตัวอย่างที่ครูสอนและมีในหนังสือนักเรียนดูนะคะ ทีนี้ ก็จะนานเกินไปนะคะสำหรับวิดีโอก็คือไม่อยากจะ อัดนานนะคะ จะกระชับที่สุดเพื่อจะให้นักเรียน ได้เข้าใจมากที่สุด แล้วก็กระชับเวลามากที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นักเรียนจะได้ไปเอาเวลาไปทำแบบฝึกหัด แล้วก็ส่งงานนะคะ พร้อมกับได้เช็คชื่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะขอจบคลิปวิดีโอ ทำการสอนของสัปดาห์ที่ 8 ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีกับการทำงาน แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงโควิดนะคะครูหวังว่าเราจะได้พบกันนะคะ ในเทอมนี้น่าจะประมาณปลายเทอมหวังว่าโควิดก็จะหมดไปนะคะ ให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนปลอดภัยทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ